สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะรู้ก่อนซื้อเรามาอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้วนะตอนนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับผมชั้นสามมางานนี้เลยครับผม New Gen of Sound ฮะซึ่งเป็นงานรวมเครื่องเสียงระดับโลกเลยนะครับระดับชั้นนำของโลกเลยโดยผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยอย่าง Sonic Vision นั่นเองอ่ะวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติมากๆนะครับจากทีมงาน Specialist ของ Sonic Vision เขานะครับให้มาดูเครื่องเสียงดีๆนะครับผมตัวไหนจะถูกใจคุณผู้ชมนี่ผมได้ยินมาเลยนะว่าเขามีตัวใหม่ล่าสุดนะไฮไลท์เพียบเลยโดยเฉพาะใครที่ชอบเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ่าใครเป็น audiophile นะพลาดไม่ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกับ Specialist ของทาง Sonic Vision กันเลยครับนี่ฮะง่ายสวยเสียงดีจบครบเลยอ่ะตอนนี้นะฮะผมอยู่กับพี่ยูนะครับคุณยูสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะได้ Specialist มานะครับผมช่วยหน่อยครับบอกผมหน่อยว่าเอ๊ะอยากได้เครื่องเสียง audiophile ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรเห็นเขาตั้งอย่างนี้นี่ไม่ได้วางผิดมุมใช่ไหมฮะ
เป็นดีไซน์ของเขาเลยครับ
เป็นดีไซน์ของเขา
ใช่ครับเป็นดีไซน์แบบใหม่ที่แบบเป็นแนวตั้งครับตัวนี้จะมีชื่อว่า
โอ้
วี ที อี บี พี ครับ
โอ้เป็นของแบรนด์อะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นของ Pro-Ject ครับ
Project Audio
ใช่ครับ Pro-Ject จะเป็นแบรนด์จากออสเตรียครับ
โอ้ อืมซึ่งแบรนด์นี้นะคุณผู้ชมนะหลายๆคนที่เล่นเครื่องเสียงตั้งแต่คนเริ่มเล่นเครื่องเสียงเลยรู้จักกันดีเลยนะฮะได้ในเรื่องของคุณภาพและดีไซน์
ใช่ครับ
คืออันนี้เขาอย่างที่พี่บอกไปคือเขาตั้งใจเป็นแนวตั้ง
ตั้งใจเป็นแนวตั้ง
โอ้นะฮะแล้วตัวหัวเข็มเห็นบอกว่าเป็นของแบรนด์ชั้นนำเหมือนกัน
ใช่ครับหัวเข็มจะเป็นของ Ortofon ครับ
Ortofon เลยนะครับผมโอ้โหนี่ใครสนใจนะตัวนี้สีสันสวยงามเลยนะครับเอาไป
ใช่ครับ
pair กับลำโพงก็ได้อันนี้ลำโพงอะไรครับผม
ตัวนี้ก็เป็นของ Pro-Ject เหมือนกันครับจะชื่อบล็อกห้าครับ
โอ้ โอ้บล็อกห้านะครับผมใครสนใจก็นี่เลยต่อครบเซตได้เลย
ใช่
มาดูโซนต่อมาดีกว่านะครับผมนะอ่านี่วันนี้พี่ยูของเราพาทัวร์เลย
ด้าน ครับ
เป็นหูฟัง
ใช่ครับ
แบรนด์อะไรครับผม
ตัวนี้จะเป็นของ Bowers and Wilkins นะครับ
โอ้บีแอนด์ดับเบิลยู
เป็นของอังกฤษใช่ครับ
นะครับผมอ่าเริ่มกันที่ฝั่งโน้นก่อน
เริ่มต้นที่ตัวนี้ครับจะชื่อว่า พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นหูฟังแบบ on ear ครับ
ครับ
มี noise cancelling ครับ
โอ้
ใช้งานได้ ยี่สิบ ชั่วโมง
โอ้
ครับ
ก็ถือว่าใครที่อยากเอาไปข้างนอกนะฮะพกพาไปข้างนอกแล้วได้ความหรูหราแบบ บีแอนด์
ใช่
ดับเบิลยู เลย
ตัวนี้เขาก็จะเน้นไปที่เสียงกลางเสียงคนร้องครับ
นะครับผม อืมชอบฟังเพลงเน้นฟังเพลงนะฟังเพลงบรรเลงฟังเพลงร้องอ้าวแล้วด้านนี้ล่ะครับชื่อรุ่นอะไรครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น พี เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ
อ๋อ
อันนี้เขาจะตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่าตัวนี้นิดนึงครับ
โอ้แล้วดูผมดูนี่มีความใหญ่กว่า
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นดีไซน์แบบ over ear ครับจะเป็นครอบหูครับแล้วอย่าง
นะพอสมควร อ๋อเป็น over-ear นะครับผม
ตัวนี้ก็ใช้งานได้ สามสิบ ชั่วโมงครับ
โอ้เกินวันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
สามสิบชั่วโมงเลยนะครับผมนะใครสนใจนะก็มาดูกันได้นะครับนะคราวนี้ อยากให้พี่พามาดูทางฝั่งโน้นกันบ้าง
ใช่ครับเชิญฝั่งนี้
เห็นว่ามีลำโพงเยอะมากเลยนะครับผมนะ
ใช่ครับ
มาที่ตรงนี้ก็ได้ครับอ่านี่นี่อ่า
ตรงนี้นะครับ
มุมนี้คุณผู้ชมเห็นลำโพง หน้าตาเนี่ยนะโหไม่เหมือนใครเลยนะครับผมชื่อแบรนด์อะไรครับผม
ถ้าพวกนี้จะเป็นของ Pod Speaker ครับ
Pod Speaker
ใช่
อ่ะมาเริ่มเจ้าตัวใหญ่กันก่อน
ใช่
ตัวนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้จะชื่อว่า Big Pod ครับ
โอ้ Big Big ก็คือตัวใหญ่นั่นแหละนะฮะ
ตัวใหญ่ครับ
คราวนี้ที่เห็นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตาเขานะไม่ใช่ท้องอันนี้คือเป็นลำโพงในย่านต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเสียงสูงเสียงกลางครับ
โอ้มาทุกย่านเลยนะครับผมอ่าแล้วเล็กลงมานิดนึงอ่าตัวนี้
อันนี้ก็ชื่อ Mini Pod ครับ
mini Pod นะฮะ mini Pod อ่าแล้วตัวนี้นะครับตรงกลาง
ตัวนี้จะเป็น The Drop ครับ
โอ้ The อะไรนะฮะ The
The Drop ครับ
The Drop หยดน้ำโอ้โหนี่นะ
ใช่ครับ จะชื่อตามดีไซน์เขาเลยครับ
โหดูแบบว่ามีความแบบว่าแหลมๆที่แรกเนี่ยผมนึกว่าหัวหอมนะ <laughs> The Drop หยดน้ำ
ใช่ครับ
นะฮะก็ใครที่ชอบดีไซน์ดีๆนะครับผม Pod Speaker นี่เขาจัดให้เต็มเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้มาดูทางด้านนี้กันบ้างคุณผู้ชมสำหรับใครที่ เดี๋ยวนี้เทรนมาใหม่นะพี่นะเป็นเทรนของลำโพงแบบพกพาง่ายๆ
เป็นพวกบลูทูธใช่ครับ
มินิมอล อ่า อันนี้แบรนด์อะไรครับผม
จะชื่อว่า Clear Funk ครับ เป็นของเดนมาร์กเหมือนกันครับ
Clearfunk เป็นของประเทศเดนมาร์ก
ใช่ครับ
นะครับผมโหเยอะแยะมากมายเลยเหมาะคนที่แบบชีวิตปัจจุบันนี้นะออกไปข้างนอกนะพกพาไปโอ้โห
เน้นพกพาครับเสียงก็จะชัดเจนครับ
โหเสียงชัดเจนเลยนะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แต่เสียงดังเลยนะผมตอนนั้นลองแล้วนะโอ้โห
ใช่ครับ
อ่าพี่ยูมาดูตัวนี้กันดีกว่า
ครับ
ตัวนี้นะฮะโอ้โหไม่ใช่กระติกน้ำนะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อันนี้คือรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้เขาจะชื่อรุ่นอะคูสติกครับ
อะคูสติกนะครับแล้วสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างเห็นที่รอบๆเขานี่คืออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เสียงเขาจะออกรอบทิศทางเลยครับ เป็นแบบ surround ครับ
โอ้ออกสามร้อยหกสิบองศาเลย
ใช่ครับ
นะครับผม แล้วเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ
เชื่อมต่อเป็นบลูทูธมีตัวหูหิ้วให้พกพาง่าย
อ่า หูหิ้ว นี่นะฮะหิ้วไปไหนก็ได้เบาสบายเลยนะครับผมมาใหม่ด้วยนะฮะตัวนี้ขายดีมากนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาที่ในรุ่นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงตัวนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
ตัวใหญ่ ตัวนี้ชื่อ Amateur ครับ
Amateur นะครับผมโอ้ก็เสียงออกมารอบทิศทางเหมือนกัน
ใช่ เหมือนกัน
แต่จะตัวใหญ่ขึ้นนี่เห็นไหมใครอยากได้พี่ใหญ่แบบนี้เลยนะฮะใครอยากได้ตัวพกพาง่ายก็แบบนี้นะ
ตัวใหญ่ขึ้นครับ
และตอนนี้มาถึงไฮไลท์แล้วครับพี่ยู
ใช่ครับ
ตัวนี้อ่าเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงชื่อรุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์เลยครับ จะชื่อว่า Project Jukebox E นะครับ
โอ
เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มีแอมป์ในตัวครับสามารถทั้งบลูทูธได้ต่อ
้ อืม
Line In ได้ครับ
อืมนะฮะแล้วหัวเขาเป็นของ
Ortofon เหมือนกัน
Ortofon เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวหนึ่งเลยนะที่ได้รับความนิยมมากมาใหม่
ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้คือมาพร้อมเคสเลยใช่ไหมฮะตัวนี้
พร้อมเลยครับ ชุดเดียวกันเลย
โอ้ขออนุญาตขออนุญาตเปิดให้ดูนะฮะนี่นะฮะ
เปิดได้เลยครับ
โอ้โห นี่คุณผู้ชมดูทั้งตัวแฮนด์เขาตัว plate ต่างๆนะมาพร้อมมาครบเซตแบบนี้นะหัว Ortofon ด้วย
สวยงาม ใช่
นะครับผมอ่าแล้วสามารถเชื่อมต่อเป็นแบบบลูทูธ
บลูทูธได้
ไร้สายได้
ใช่ครับ
โอ้โหนะใครสนใจนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าต้องรีบจัดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นี่คือมาวางในงานนี้คือสดๆร้อนๆเลย
ถูกต้องครับ
นะครับผมอ่ะนอกจากนั้นยังมีอีกตอนนี้มาอยู่กับเครื่องเล่นแผ่นเสียงอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ยูครับชื่อรุ่นอะไรครับ
ตัวนี้จะชื่อ Elemental ครับ
Elemental นะครับผมเป็นเครื่องเสียงที่เหมาะกับกลุ่มไหนครับผม
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มเริ่มต้นเลย
ห้ากลุ่มคนเริ่มต้น
ใช่ครับ
นี่แค่เริ่มต้นถ้าผมสมมุติผมเป็นมือใหม่เงี้ยอยากลองเล่นแบบเครื่องเสียงดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้นี่ถือว่าเหมาะมากๆเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะใช้งานง่ายมากเลยครับ
อืมนะแล้วที่สำคัญดูดีไซน์ของเขาเนี่ย แตกต่างจากเครื่องเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงทั่วๆไปด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้เขาจะดีไซน์ที่สวยงามครับ
นะครับผม อืมแล้วก็ได้หัวเข็มของ Ortofon เหมือนกัน
เหมือนกัน ใช่ครับ
นะครับผมอ่าใครที่ต้องการนะฮะเครื่องเล่นแผ่นเสียงสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะและก็ที่สำคัญเลยราคาเนี่ยนะไม่สูงจนเกินไป
ใช่
นะครับผมตัวนี้เหมาะมากๆขยับมาติดกันเลย
ใช่ครับ
สมมุติผมอยากจะได้ลำโพงจับคู่ด้วย พี่ช่วยจัดให้ผมหน่อยตัวนี้รุ่นอะไรครับ
แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ Tangent ครับ จะเป็นแบรนด์จากเดนมาร์ก
อืม
ตัวนี้จะเป็นลำโพงที่มีแบบ phono ในตัวครับ ก็คือสามารถต่อกับเครื่องเล่นตัวนี้ได้เลยครับ
อืม อ่ามีภาคขยายมี phono ในตัว
ใช่ครับ
นะครับผมมาก็เป็น pair เป็นเซตแบบนี้ได้เลยนะครับผมเสียง
เสร็จได้เลยตอนนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย
อู้มีจัดโปรด้วยครับผมอ่าเสียงนี่ออกครบทุกย่าน
ใช่ครับ ทุกอย่าง
นะครับผมนะใครต้องการฟังแบบเพลงร้องเพลงบรรเลงอย่างนี้นะ
เหมาะเลย
โหนี่ผมฟังอย่างนี้เนี่ย นี่คือมือใหม่ฟังแบบ audiophile แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับผมแล้วที่สำคัญนี่ดีไซน์ของเขาเนี่ยโอ้โห
ใช่ สวยงาม
คือดูเพลินตามากเลย อ่าคุณผู้ชมจำได้กันดีไหมฮะสำหรับ Bowers Wilkins นะฮะ Formation Series อ่าตอนนี้ผมมาอยู่กับเครื่องเสียงเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นลำโพงละนะครับผมจะเป็นหูฟังต้องบอกก่อนว่าหูฟังของ บี แอนด์ ดับเบิลยู เนี่ย เป็นหูฟังที่คุณภาพสูงมากนะฮะได้รับความนิยมไม่แพ้ กับชุดลำโพงใหญ่ๆเลยนะฮะอ่าพี่ยูครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ จะเป็น พี ไอ เจ็ด กับพีไอ
อืม
ห้าครับ
อืมเป็นรุ่นมาใหม่ล่าสุด
รุ่นมาใหม่ทั้งคู่เลย ใช่
อ่าเอา พี ไอ ห้า ก่อน
ถ้าตัวพี
พี ไอห้า
ไอ ห้า เขาจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ
ครับโอ้โหคุณผู้ชมดูนะนี่โลโก้สวยงามเลยนะพี่ยูอ่า
ใช่ครับ
ขออนุญาตเปิดนะครับเปิดออกมาปุ๊บนะ ตัวนี้อย่างที่พี่บอกไปใช้งานได้ถ้าไม่รวมเคสก็สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงครับ
อ่าถ้ารวมก็
ยี่สิบชั่วโมง
ยี่สิบ นะ
ครับ
แล้วกันน้ำกันฝุ่นได้
ได้ครับ ระดับ ไอ พี ห้าสี่ ครับ
อ๋อน้ำสาดน้ำกระเด็นต่างๆนะครับอ่าโอเค
ใช่ครับ
คราวนี้มาดูไฮไลท์กันเลย อีกรุ่นหนึ่งที่พิเศษขึ้นมาคืออันนี้เมื่อสักครู่ ไอ พี อ่า พี ไอ ห้า
ใช่ครับตัวนี้เป็น
อันนี้พี ไอ
พี ไอ เจ็ด
พี ไอ เจ็ด
ครับ
เพิ่มตรงไหนมาบ้างครับพี่
วันนี้เพิ่มระบบตัดเสียงรบกวนครับ
อืม noise cancelling
ใช่ครับ
นะฮะ noise cancelling ต้องบอกด้วยนะว่าไม่ใช่ noise cancelling ธรรมดานะครับ เห็นบอกว่าสามารถปรับได้
เป็น Active
active นะก็คือเขาปรับตามอัตโนมัติเลยนะครับผมโอ้แล้วในเรื่องของแบตเตอรี่ได้กี่ชั่วโมงครับตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ เอ่อถ้าไม่รวมชาร์จจะได้สี่ชั่วโมงครับถ้าชาร์จในกล่องอีกเป็นสิบหกชั่วโมงครับ
อืม อ๋อ นะครับผมก็ได้ สิบหก ชั่วโมง ต้องถือว่าได้ทั้ง Active ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผม ที่สำคัญกันน้ำกันฝุ่นเหมือนกัน
การน้ำก็ฝุ่นเหมือนกันครับ ตัวนี้รองรับอ่าระบบเสียง
นะ
ยี่สิบสี่ บิตครับ
อืมสำหรับใครที่ต้องการฟังเสียงแบบว่า lossless
ใช่ครับ
อ่าเสียงคุณภาพเสียงสูงนะครับผม ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่แค่ลำโพงตัวใหญ่แล้วนะฮะที่จะฟังเป็นคุณภาพเสียงแบบ audiophile แต่ถ้าคุณจะพกพาไปนอกสถานที่อย่างนี้นะโหนี่
ใช้งานได้ทั้งวันเลย
ใช้งานได้ตลอดเลยนะครับผมโอ้โหถือว่าดีมากๆนี่ใครอยากได้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ครับ รุ่นใหม่ล่าสุด
นะครับผมแล้วก็ออกมาเนี่ยมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครสนใจนะ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Sonic Vision ด้วยนะครับที่ให้เรามาได้รีวิวมาดูของไฮไลท์ต่างๆนะครับผมปกติจะรีวิวที่สตูวันนี้มาถึงสถานที่เลยนะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ Sonic Vision ก็มีรวมถึงใครอยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปินะครับที่ เอ วี Value ของเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าก็มาดูได้เช่นกันสำหรับใครที่สนใจสินค้าแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะผมจะมารีวิวให้ดูทุกสัปดาห์กันเลยครับ อย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อครับ สวัสดีครับ